Jabra solemate mini ที่สุดของลำโพงพกพาและมาพร้อมเสียงที่ทรงพลังด้วยระบบเสียง Dolby Digital Plus ควบคู่ไปกับการทำงานของลำโพงด้านหน้าที่มีอยู่ 2 ตัว ซึ่งจะทำให้เสียงที่ได้รับสุดยอด มีไมโครโฟนไว้ทำให้คุณไม่พลาดทุกการติดต่อสื่อสาร รองรับทุกสมาร์ทโฟนที่มีบลูทูธหรือจะต่อแจ็คแบบ 3.5 ที่มีไว้ให้อยู่ใต้ลำโพง ตัวเครื่องยังทำจากพลาสติกแข็งที่เคลือบด้วยซิลิโคนทนทาน แข็งแรงและกันกระแทกได้เป็นอย่างดี และยังเชื่อมต่อง่ายๆผ่าน NFC มาดูรอบตัวลำโพง ด้านบนมีปุ่มเพิ่มลดเสียง และปุ่มเช็คแบตหรือเคลียร์การเชื่อมต่อ ด้านข้างก็จะมีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเสียบแจ็ค และช่องเสียบสายชาร์จ ส่วนด้านล่างก็จะมีช่องเก็บสายแจ็คให้ ดึงออกมาใช้แล้วก็เก็บเข้าที่อย่างง่าย และอีกด้านหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ NFC เชื่อมต่อกันง่ายๆ เพียงสัมผัส ส่วนตรงนี้เป็นเหล็กกั้นลำโพง ดูแน่นหนาดีครับ ส่วนการใช้งานก็ง่ายได้แค่กดปุ่มเปิดและฟังสัญญาณ ถ้าคุณจะเช็คว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ ให้คุณกดปุ่มนี้1ครั้ง
Battery full.
และแน่นอนครับว่ามี 3 ระดับแบตเตอรี่ Full Medium และ Low ตามลำดับครับ
Battery full.
และถ้าสมมุติว่าเราต่อเครื่องหนึ่งไว้แล้วอยากจะเคลียร์ออกไปต่อเครื่องอื่นได้อีก ก็ทำได้โดยการกดเคลียร์ที่ปุ่มเดิมค้างไว้ แล้วฟัง
Go ahead and connect me. Use the Bluetooth setting on your phone.
เมื่อค้นหาเจอ ก็กดเชื่อมต่อได้เลย
Go ahead and connect me. Use the Bluetooth setting.
เป็นอันเสร็จสิ้น
Soulmate is connected.
ไปทดสอบเสียงกัน เมื่อเพิ่มเสียงสุดก็จะมีเสียงติ๊ดให้ทราบว่าสุดแล้ว
ต้องมองเธอข้างหลัง ยิ้มให้เธอเพียงข้างหลัง คงต้องปิดตายความหวังฝังใจที่ไม่กล้า เธอที่ดูจะเรียบร้อมคง
ขนาดและน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเลยละ หรือแนวนอนก็เตี้ยกว่ากระป๋องเล็กเล็กน้อย ใครที่ชอบลำโพงกระหึ่มทนทานใช้งานต่อเนื่องได้ 8 ชั่วโมง standby ได้ 90 วัน ต้องลองตัวนี้เลยครับกับ Jabra solemate mini ครับ